สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมพนนท์ครับวันนี้ผมจะมาซ่อมรถเนี่ยครับความรู้สึกเศร้าๆรถเสียอีกแล้วครับผมซื้อเจ้านี่มา Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport ซื้อมาสองปีสามเดือนได้ตอนเนี้ยนะเสียหลายรายการมากแต่ก็เรียนรู้วิธีการซ่อมด้วยตัวเองมาหลายรายการบางรายการก็ต้องเข้าศูนย์บริการแต่รายการวันนี้เป็นรายการที่ผมทำเองได้แล้วก็จะได้ประหยัดรายจ่ายทำวิดีโอนี้เพื่อจะได้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับใครที่ใช้รถรุ่นเดียวกับผมเผื่อมีปัญหาในลักษณะเดียวกันจะได้มีแนวทางในการซ่อมบำรุงด้วยกันนะครับวันนี้หลอดไฟโปรเจคเตอร์ขาดครับขาดมาแล้วข้างนึงอันนี้ขาดอีกข้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเปลี่ยนยังไงแล้วมีเทคนิคในการเปลี่ยนแบบไหนบ้างนะครับโอเคครับเข้ามาชมกันครับผม
สนับสนุนวิดีโอโดย ร้านชานมคนนนท์ กาแฟโบราณ เนตรกาแฟ ชาไทย ชาเขียว และเครื่องดื่มต่างๆ ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ห้า สอง หนึ่ง
สวัสดีครับผมกุ้งชานมพนนท์ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ เปลี่ยนหลอดไฟหน้าของเจ้า Toyota Corolla Cross รุ่น หนึ่งจุดแปด Sport เนื่องมาจากว่าไฟหน้าหลอดไฮโดรเจนที่มันเป็นโคมโคมโปรเจคเตอร์นะมันขาดครับหลอดไฮโดรเจนข้างในมันขาดและนี้ผมมีความประสงค์อยากจะเปลี่ยนแต่ไปศูนย์นี่ดูราคาแล้วค่อนข้างที่จะหนักหน่วงทีเดียวหนักหน่วงทีเดียวก็เลยมาศึกษาหาข้อมูลดูครับว่าถ้าผมซื้อจากภายนอกมาเปลี่ยนเองเนี่ยมันทำได้ไหมแล้วมันมีเงื่อนไขมีข้อจำกัดอะไรบ้างในการที่เราจะเลือกเอาหลอดไฮโดรเจนมาเปลี่ยนเจ้าหลอดโคมโปรเจคเตอร์ของรถ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport เนี่ยมีเงื่อนไขมีกติกามีข้อบังคับมีข้อด้อยได้เปรียบเสียยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูอีกทีนะครับว่ามันเหมาะไหมไม่เหมาะไหมแต่ว่ามันเหมาะอะผมซื้อมาแล้วเปลี่ยนไปแล้วข้างนึงด้วยมันเสียสองข้างแล้วมันเหมาะแต่ว่ามีเงื่อนไขในการเลือกยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูนะครับผมโอเคตามมาครับ อันที่เห็นนี่ก็เป็นหลอด ที่ใช้เปลี่ยนไอ้เจ้า หลอดโคมโปรเจคเตอร์หรือว่าหลอดฮาโลเจนนะครับ มันมีทั้งหมดสองยี่ห้อที่ผมใช้ตอนนี้อันนี้คืออันแรกที่ผมซื้อมาเปลี่ยนจากของแท้ที่เปลี่ยนในครั้งแรกอันนี้หลอดนี้ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทตอนนี้นะราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทเขาเรียกว่าหลอด เอช อาร์ ทู เอช ไอ อาร์ ทู ขอโทษเขียนว่าหลอด เอช ไอ อาร์ ทู เนี่ยนี่หลอดอะไร อันนี้เขียนหลอดเฉยๆอ่ะอันนี้เป็น แบบว่าราคาย่อมเยาอันนี้เป็นแบบราคาย่อมเยาราคาย่อมเยา ไอ้หลอดที่อยู่ข้างในนี้อันนี้เป็นหลอดของแท้ที่ติดรถมา ยี่ห้อฟิลิป ยี่ห้อฟิลิปอันนี้ อ่าต้องใช้แบงค์เทาใบครึ่งได้มั้ง <laughs> แบงค์เทาใบครึ่ง อันนี้ แบงค์แดงสองใบมีทอน แบงค์แดงสองใบมีทอน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ไปครั้งครั้งที่สองเนี่ย ไปครั้งที่สองที่ที่มันขายครั้งที่สองเนี่ย ผมเลือกเอาแบบที่มีคุณภาพสูงหน่อย อันนี้จะราคาสูงกว่า อันนี้จะราคาสูงกว่า ก็ดูลักษณะแพ็กเกจแล้วดูจะดูดีมีมาตรฐานกว่าเยอะเลยนะ เทียบกับ อ่าลักษณะกล่องอันนี้ อันนี้นำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็มีการติดฉลากของประเทศไทยทับเอาไว้ทีอันนี้ อันนี้น่าจะส่งตรง ถ้าผมคาดเดาก็น่าจะมาจากเซินเจิ้นป่ะไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจไม่มีลักษณะประเทศที่ต้นต้นทางนะครับอ่ะดูลักษณะภายนอกอันนี้ก็ดูดูดีมีมาตรฐานกว่า ลองไปแกะหลอดผมยังไม่ได้แกะดูเลย อันนี้เขียนว่าอะไรเนี่ย เอช ไอ อาร์ ทู สิบสองโวลต์ ห้าสิบห้า วัตต์ เออ พูดถึง ห้าสิบห้า วัตต์ รถ standard เดิมเนี่ยใช้ สิบสอง โวลต์ ห้าสิบห้า วัตต์ อันนี้ก็ สิบสอง โวลต์ ห้าสิบห้า วัตต์ อันนี้ อันนี้ สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์ ห้าสิบห้า วัตต์ เหมือนกันนะครับ สิบสอง โวลต์ ห้าสิบห้า วัตต์ หากใครมีความประสงค์อยากจะให้รถของคุณมีแสงสว่างมากขึ้นนะ ให้คุณซื้อ สิบสอง โวลต์ หกสิบ วัตต์ เจ็ดสิบ วัตต์ เก้าสิบ วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์ มีถึง หนึ่งร้อย วัตต์ แต่ก็ต้องมีเงื่อนไขนะ ถ้าคุณอยากจะใช้ความสว่างสูงๆเนี่ย มันจะต้องแลกมากับความร้อน ซึ่งจะทำให้โคมใสๆของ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 โคมไฟเนี่ย มันมันมีอาการเหลืองเร็ว มันมีอาการกรอบเร็วแตกเร็ว คือมันเสื่อมคุณภาพเร็วว่างั้นนะ แต่คุณต้องยอมรับเงื่อนไขนั้น แต่ว่ากลางคืนสว่าง แต่อันเนี้ย ถ้าไม่ใช่ของฟิลิป ไม่ใช่ของแท้ที่ติดกับรถยนต์มา สว่างใกล้เคียงกับของเดิม สว่างใกล้เคียงกับ standard นี่พูดถึงอันนี้นะ พูดถึงอันนี้ขออภัย พูดถึงอันนี้ไปจับอันนี้แล้วก็อธิบาย ส่วนนี้พอเปลี่ยนมาใหม่ยังไม่ได้ใช้เลย ยังไม่ได้ใช้เลย ว่ามันจะออกมา ดีไม่ดียังไง แต่ดูลักษณะแพ็กเกจแล้วน่าจะดูดีมีมาตรฐานกว่า นะ น่าจะดูดีมีมาตรฐาน แต่ราคาก็กระโดดจากอันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาท เปลี่ยนมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ร้อย ร้อยแปดสิบบาทเลยนะ ก็อยากจะลองดูว่าถ้าใช้อันเดิมมันก็ได้ความรู้เดิม ก็เลยลองดูอันใหม่ เผื่อรถผมจะวิ่งดวงไฟข้างซ้ายสว่างกว่าดวงไฟข้างขวาอะไรเงี้ย <laughs> ก็ยังไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจว่าจะออกเป็นยังไง เดี๋ยวผมประกอบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วตอนกลางคืน ผมจะเปิดแสงสว่างในยามค่ำคืนดูซิว่ามันจะส่งผลมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้จะมาเรียนรู้เรื่องการดูรูปลักษณ์แล้วก็การประกอบการเปลี่ยนเจ้าหลอดไฟนะครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนจะเปิดให้ดูอีกที มาดูภายในดิจะดีกว่ากันยังไงครับ ของแท้ ไป เปิดด้านผิดเดี๋ยวนะ ถ้าถ้าเปิดอย่างนี้ ถ้าเปิดแล้วเห็นหลอดอย่างนี้นะ ผมว่าเราอย่าจับหลอดนะ ไอ้ตัวกระจกอ่ะ เพราะว่าที่นิ้วเราอ่ะจะมีคราบไขมันครับ และไอ้คราบไขมันเนี่ยเมื่อเราไปโดน เมื่อหลอดเขาใช้งานเขาจะมีความร้อนจัดมากๆ จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของคราบไขมันเราไปติดที่หลอดแล้วจะเกิดการเสื่อมคุณภาพของหลอดโดย โดยเร็วว่างั้น โอ้ อันนี้ก็ สภาพก็ดูกลางๆนะครับ ผมว่าก็ไม่ได้ดูเอ่อ เอิร์ธเรอ perfect อะไรหรือว่าพิเศษอะไรมากมายก็ดูธรรมดา ถ้าเทียบกับ Philips แท้ อันนี้อันนี้งานแท้งานของแท้ กับงานของเทียบ ผมว่า ก็ดูมาตรฐานใกล้เคียงกันแล้วนะ น่าจะดูมาตรฐานใกล้เคียงมีขนแมวติดมาด้วย ปุ๊บ ผ้าคมโคมนี่ออก ไอ้เจ้าไอ้เจ้าอันนี้เขาจะมีจะมีเจ้าตัว ขอบสีดำครอบข้างบนด้วยนะแต่อันนี้ไม่มีไม่มีตัวขอบข้างบนไม่มีขอบโลหะของแท้ก็ไม่มีนะ อืม ซิงกันน้ำคนละแบบซิงกันน้ำอันนี้ดูเหมือนแบบ เบเบอ่ะอันนี้ดูพิเศษหน่อยสีเหลืองๆเนี่ยนะ ซิงกันน้ำเข้า อันนี้รูปลักษณ์ภายนอก ถ้าใครมีกำลังซื้อ Philips ก็ดีนะผมก็ว่าขอบกล่องเขาดีนะ Philips แต่ งบประมาณเรามีน้อย <laughs> เดี๋ยวมาเรียนรู้วิธีการประกอบกันอีกทีว่าผมจะประกอบให้ดูว่าการประกอบยากมากแค่ไหนนะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าถ้าคุณดูวิดีโอแล้วใจเย็นๆค่อยๆเก็บข้อมูลผมเชื่อมั่นว่าคุณทำเองได้นะครับอันนี้ไม่ใช่รุ่น แอล อี ดี นะรุ่น แอล อี ดี ก็จะยากกว่านี้สักนิดนึงอันนี้เป็นรุ่น โปรเจคเตอร์โคมไฮโดรเจน ก็น่าจะทำเองได้ง่ายๆเดี๋ยวมาลองดูกันครับมา ไอ้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้นะครับคือตำแหน่งขั้วของหลอดไฟนะครับเราจะต้องปลดล็อกไอ้เจ้าตำแหน่งขั้วตรงนี้ก่อนโดยการ กดปุ่มตรงนี้ครับ กดปุ่มแล้วก็นิ้วเนี่ยเลื่อนลง ง่ายๆเขาจะมีเขาจะมีกระเดื่องล็อกตรงนี้ครับ ถ้าเรากดกระเดื่องล็อกเราจะเลื่อนลงง่ายแต่ถ้าถ้าไม่ได้กดเนี่ยเขาจะเลื่อนลงยาก อ่ะอันนี้ก็เอาหลบไปนะครับ ไอ้เจ้าแกนตรงนี้นะเราจับบิด บิดจากตำแหน่งผมนะ อึ๊บ อ้าวผิดอ่ะบิดอย่างเงี้ยอึ๊บ อ้าวบิดง่ายเลยใช่ไหม อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่หลอดออกมาแล้วนี่ครับ ออกมาแล้วแล้วคราวนี้เราก็จะเอาหลอด ที่เราซื้อมา เราเปิดใกล้ๆเราจะได้ไม่ต้องเอามือจับใครเดี๋ยวฝุ่นฝุ่นจะเกาะ นี่ พยายามอย่าจับตรงหลอดแก้วนะพยายามอย่าจับตรงหลอดแก้วนะ อันนี้เหมือนเราจะต้องเอาเข้าทางนี้อ่าเข้าทางนี้ แล้วรับประกันว่า โอกาสผิดเกิดขึ้นยากเพราะว่า เขี้ยวตรงนี้เขามีขนาดไม่เท่ากันครับ เขี้ยวเนี่ย ถ้าเขี้ยวมันเล็กใหญ่มันจะไม่มีทางเข้าเลยถ้าเราใส่มันไม่ตรงมันจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อมันตรงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยว ไม่เห็นกันอ่ะ อ่ะนี่เข้าแล้ว เข้าแล้วก็ออกแรงดันเข้าไปหน่อยนึงแล้วก็หมุนให้ตรง อึ๊บ อึ๊บอ่ะหมุนหมุนให้ตรง พอตรงปั๊บทีนี้เราก็ประกอบสายไฟเข้าไปครับ อืมแค่นี้เองเห็นไหม ประกอบสายไฟเรียบร้อยง่ายๆ แบงค์เทาเรายังอยู่นะงานนี้หมดไปร้อยแปดสิบบาททำเองได้คราวนี้จะลองสตาร์ทเครื่องครับ อันนี้ครับจากการทดลองในเวลากลางวันนะอันนี้กลางวันเลยอะ กลางวัน ผลแสงทางด้านขวามือเนี่ยค่อนข้างที่จะจะชัดชัดเจนกว่า เห็นไหมครับ ผมว่าไอ้หลอดที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทน่าจะมีคุณภาพดีกว่า ในยามค่ำคืนอันนี้เฉพาะเวลากลางวันก็เห็นชัดเจนเลยนะว่าว่าว่าสว่างกว่าลองไฟสูง ไฟสูงก็เห็นดวงไฟที่ผมว่าเป็นสีส้มกว่านะ ออกแนวสว่างกว่า สว่างกว่า ผมว่าหลอดขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจะดีกว่าแต่ความร้อนเนี่ยดิน่าจะร้อนแต่มันเขียนว่าห้าสิบห้าวัตต์เท่ากันแต่ห้าสิบห้าวัตต์เท่ากันแต่ก็แสงออกมาไม่เท่ากันไม่เท่ากันผมว่าไออันที่ผมเปลี่ยนครั้งที่สองน่าจะคุณภาพได้คุณภาพใกล้เคียงกับของแท้มากกว่านะเอาเป็นว่าเอาไว้เป็นแบบอย่างให้เพื่อนๆไปเลือกซื้อดูเอาอีกทีแล้วกันว่าเพื่อนๆจะเลือกซื้อแบบไหนหนึ่งร้อยสามสิบกับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหรือจะใช้ใบเทาครึ่ง <laughs> ใบเทาครึ่งในศูนย์นะครับก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆอันนี้ก็ให้เป็นวิทยาทานในการเลือกใช้รถ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport หลอดไฟฮาโลเจนชนิดโคมโปรเจคเตอร์นะครับอ่ะ ก็ขอปิดท้ายวิดีโอตรงนี้เลยแล้วกันขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณครับที่ติดตามในการรับชมสาระความรู้ที่ผมตั้งใจนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับวันนี้เป็นการเปลี่ยนหลอดไฟหน้า รถยนต์นะครับอย่าลืมมาติดตามร้านชานมคนนนท์ Facebook ช่อง Facebook ชานมคนนนท์หรือว่า YouTube ช่องชานมคนนนท์กดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับมากินกาแฟร้านผมได้นะครับตลาดน้ำมังคุรัตโอเคครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดี อันนี้ก็ผลจากการเปลี่ยนหลอดไฟ ความสว่างก็ค่อนข้างเยอะทีเดียว จะลองขยับรถไปในพื้นที่กลางถนน ดูซิว่า จะชัดเจนสว่างมากน้อยแค่ไหน ปึ๊บ อืมผมว่าก็ไม่ธรรมดา น่าจะสู้ ของแท้ได้นะ อืม เดี๋ยวออกไปดูข้างนอก ผมว่าสว่างใช้ได้อยู่นะไม่ขี้เหร่ แสงสว่างหลอดใหม่น่าจะสว่างกว่าเล็กน้อย น่าจะสว่างกว่าเล็กน้อย อ่ะโอเค ขอปิดคลิปตรงนี้แล้วกันเรียกว่า เจ้าหลอดฮาโลเจนของโคมโปรเจคเตอร์ Toyota Corolla Cross รุ่น หนึ่งจุดแปด Sport สามารถใช้ของเทียมได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ของแท้เบิกศูนย์ ใช้ของเทียมได้ยืนยันการันตีการใช้งาน โอเคขอบคุณครับสวัสดี
สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมฅนนนท์ กาแฟโบราณ เนตรกาแฟ ชาไทย ชาเขียว และเครื่องดื่มต่างๆ ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ห้า สอง หนึ่ง